สวัสดีครับผมรงถ่ายแต่รถนะครับพามาดูแคนเตอร์ครับ แคนเตอร์วางเครื่องมาใหม่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้า ดูครับมิดล้อเลยครับนี่ ดูข้างหน้าครับ ข้างหน้าล้อลอยเลยครับนี่ เปิดข้างไม่ได้เลยครับนี่งานเข้าเลยครับงานนี้ นะครับ ก็มีแต่ขุดเอาครับนี่ อันนี้บาเตียนหุ่นแนบนะเอง บาเตียนน้องหุ่นแนบเนาะเตียนขนอขุดขนอโยจอ ผมจ้อไปยิงแต่นี้ยิงแต่บาขนอ เตะจะเลยจะ เตะบะ นี่ครับต้องขุดลงครับเปิดข้างไม่ได้นะครับ โอ้จม สุดๆเลยครับนี่ ก็ต้องขุดดินออกก่อนนะครับ ขุดดินออกนิดนึงครับ ก็ เอาเจ้าคูโบต้า แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปดครับ มาช่วยไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับเพราะว่า รถน้อยซะเหลือเกินครับ นี่ก็เจ้าของก็กำลังช่วยกันขุดนะครับ งานนี้ ยากอยู่ครับนี่ เอา เอ็ม พี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามาลากครับ แรงเกินครับแรงจนยกล้อเลยครับ รถรถลากรถลากแรงเกินหรือเปล่าวะ รถลากแรงเกิน กระตระนิดเดียวลงไปยังลึกอ่ะ
เดี๋ยวดินใหม่
นี่ครับ มาดูต่อครับเพราะว่า ไม่มีคนถ่ายให้ครับก็จะขับรถนะครับเดี๋ยวพามาดูกันครับ ดูครับล้อยกเลยครับนี่ ยกจากพื้นประมาณ สามสิบเซนได้อยู่ครับ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube รงถ่ายแต่รถด้วยนะครับ ผมก็ขอจบด้วยแคนเตอร์ ร้อยห้าสิบห้าแรงม้าครับ จมมิดล้อนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ